เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นรุ่น KAWASAKI Z สามร้อย ABS นะครับผมนะคันนี้สวยๆเลยนะครับมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะลูกค้านะชุดสีตัวรถนะเป็นสีเหลืองดำตัดกันเข้าสุดๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับเครื่องยนต์สามร้อยซีซีนะฮะระบบหัวฉีดนะท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับลูกค้าครับผมอ่ามีมือเบรกมือคลัตช์แต่งกระจกแต่งมาให้นะชิวหน้าแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะสวยๆเลยครับลูกค้านะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมนะอ่ะคันนี้ได้มาเป็นท้ายสั้นไฟเลี้ยวหลังแต่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน โลครับลูกค้านะรถสวยๆเลยนะฮะสตาร์ทติดทีเดียวเลย พอลั่นๆเลยครับผมนะคันนี้เท่ๆเลยไฟเลี้ยวหลังแต่งด้วยนะฮะเจ้าคันนี้เห็นไหม เท่มากนะทรงสวยครับลูกค้า รถสไตล์ Naked Bike นะครับผมแนะนำเลยนะครับ นะเจ้าคันนี้นะฮะหากใครสนใจนะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยครับคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ